สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ปราสาท Abbaye Royale de Fontevraud ซึ่งเป็นอารามหลวงแห่งหนึ่งที่บรรจุอยู่ในสารบบของ ปราสาทราชวังลุ่มแม่น้ำหลัวแห่งประเทศฝรั่งเศสนะคะ ความเดิมตอนที่แล้วในคลิปแรกนะคะ ก็ได้เอ่ยไปแล้วเนาะว่าที่เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นโบสถ์ที่ สร้างขึ้นมาเพื่อ ให้เกียรติสุภาพสตรีนะคะ เป็นโบสถ์สำหรับผู้หญิงเนาะ เป็นแม่ชีนะคะ แล้วก็ ต่อจากนั้นเขาก็ จากส่วนหนึ่งส่วนเดียวก็แบ่งออกมาเป็น 3-4 สาขาในโบสถ์แห่งนี้นะคะ เป็น 3-4 ส่วนเนาะ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ Der Grand Moutier Moutier Der Grand Moutier นะคะ ซึ่งเป็น ส่วนของ ภิกษุณี และก็นอนเน่คือแม่ชีนะคะ ที่อยู่ ในบริเวณนี้ได้ มาสวด บำเพ็ญภาวนาแล้วก็ เป็น นักร้องคอนะคะคอนักร้องคอรัดคอรัดรัดคอ <laughs> นักร้องประสานเสียงนะคะ ซึ่งการนี้เขาก็ได้ร้องประสานเสียงให้กับโรงพยาบาลแซง เบนอย แซงเบนอย โอ้ยมันอ่านยากเนาะ ภาษาฝรั่งเศสอ่านยากมาก นะคะ ซึ่งบริเวณที่จะเห็นต่อไปนี้นะคะ ก็คือบริเวณที่นักร้องประสานเสียงได้ยืน แล้วก็ สวดบำเพ็ญกันนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงลานกว้างตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่วนที่เป็นโรงพยาบาลนะคะ ก็จะอยู่ ด้านหลังของ อาคารนะคะ ซึ่งจะเป็นตรงนี้นะคะ เดินทะลุลงไปและด้านหลังตัวอาคารนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลแซงบินอยนะคะ แซงบินอย ซึ่งก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจาก มี การขยาย ของ การบริหารจัดการที่นี่นะคะ
สำหรับ พื้นที่ส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ชื่อว่า ลาเมดเลนนะคะ ก็คือเป็นพื้นที่สำหรับ พี่น้อง สตรีนะคะ ที่ได้อุทิศตนเพื่อวัดโดยเฉพาะนะคะ ซึ่ง ก็หมายถึงสตรีผู้ที่ยังไม่ออกบวช คือผู้ที่ไม่ได้บวช ก็มีนะคะ ก็ เป็นสตรีผู้ ปฏิบัติและบำเพ็ญตน เป็น บำเพ็ญประโยชน์ให้แก่วัดทางวัดทางอารามหลวงเนี่ยนะคะ จะเป็นกลุ่มของสตรี นะคะ และก็พื้นที่แซงลาซานะคะ ได้แก่ เป็นพื้นที่ของแม่ชีผู้ดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อนโดยเฉพาะนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นพื้นที่ แซงชองเดอโลปิกนะคะ เป็นพื้นที่สำหรับ ผู้ชายนะคะ ซึ่ง เป็นนักบวชที่อยู่นอกคอนแวนต์นะคะ อันนี้ก็คือส่วนที่เขาได้จัดตั้งขึ้นไว้แล้วก็บริหารจัดการนะคะว่า เนี่ยแต่ละส่วนเขาก็สัดส่วนเป็นแบบนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ สำหรับภาพที่เห็นก็จะเป็นภาพจากมุมมองด้านบนของตึกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เก็บความสวยงามมาฝากกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ คงต้องจบกันเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ยังจะเป็นที่เดิมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ